รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
เช้าเช้าเนี่ยอากาศดีจังเลยนะนะโม
นโมเคยได้ยินมาว่าการนอนตื่นเช้าจะช่วยให้เป็นคนมองโลกในแง่ดี เพราะเราตื่นในเวลาที่ควรตื่นทำให้สมองแจ่มใส อารมณ์สดชื่นมากขึ้น
จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นน้ำมนต์จะตื่นเช้าๆทุกวันเลย เพราะว่าน้ำมนต์อยากจะเป็นคนอารมณ์ดี แล้วก็มองโลกในแง่ดี ชีวิตก็จะมีความสุขมากๆเลยเนอะ อุ๊ย <laughs>
<laughs> หิวแล้วใช่ไหม เราหาที่นั่งกินอาหารกันเถอะ คุณยายเตรียมไว้ให้เยอะเลย
งั้นเราไปนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นดีกว่าเนาะ ดูร่มรื่นดี นะโมนะโม นั่นอะไรอะ
นี่มันกล่องอะไรอ่ะ ใครมาขุดฝังเอาไว้ล่ะเนี่ย หรือจะเป็น
หีบมหาสมบัติ ต้องมีใครแอบเอาสมบัติมาซ่อนไว้แน่ๆเลยนะโม
อยากรู้จังเลยเนอะว่าข้างในมีอะไรอ่ะ
นั่นสินั่นสิ เราลองเปิดดูไหม แต่จะเปิดยังไงอะมีกุญแจล็อกอยู่อย่างเงี้ย
ลองปรึกษาพี่เพนนี่ดูไหมอ่ะ ว่าไงล่ะเด็กๆ มาปิกนิกกันแต่เช้าเลยนะ เอ๊ะ แล้วนั่นมันกล่องอะไรล่ะเนี่ย พวกเราเจอกล่องนี้ที่ใต้ต้นไม้ ก็เลยอยากรู้ว่าข้างในเป็นอะไร แต่เปิดไม่ได้เพราะถูกกุญแจล็อกไว้อยู่อะครับ
น้ำมนต์ว่าต้องเป็นหีบมหาสมบัติที่มีคนเอามาซ่อนไว้แน่ๆ น้ำมนต์อยากเห็นจังเลยค่ะพี่เพนนี่
น่าตื่นเต้นดีนะ ว่าแต่น้ำโมจะวาดอะไรล่ะ น้ำโมอยากวาดกุญแจครับ แต่นึกหน้าตากุญแจไม่ออกว่าแบบไหนที่จะไขได้ นั่นสินะ กุญแจก็มีหลายแบบซะด้วย เอ หรือว่ารูเล็กๆแบบนี้ เราจะลองวาดพวกแมลงหรือสัตว์เล็กๆเข้าไปคลายล็อกให้ดีไหม ถ้าทำได้ก็ดีเลยครับ ว่าแต่เราจะวาดตัวอะไรดีอะแมลงวันดีไหมครับ
ไม่เอาอ่ะ น้ำมนต์ไม่ชอบแมลงวัน หน้าตามันดูน่ากลัว วาดผึ้งแทนได้ไหมคะ หน้าตาน่ารักกว่าเยอะ
ขืนวาดรูปผึ้งอะนะ มีหวังพวกเราได้โดนผึ้งต่อยจนตัวบวมกันหมดสิน้ำมนต์ ใช่แล้วน้ำมนต์ผึ้งเป็นสัตว์มีพิษนะ เราต้องอยู่ห่างๆไว้
งั้นเราจะวาดตัวอะไรดีที่ไม่ทำอันตรายพวกเรา แล้วก็สามารถเข้าไปไขหีบมหาสมบัติได้ด้วย หรือจะวาดมดดีล่ะ เอ๊ะแต่เดี๋ยวมดก็จะมากัดเราอีกนะสิ
จริงๆแล้วมดก็มีหลายแบบนะ ถ้าเป็นมดแดงก็จะกัดเรา แต่คุณยายเคยบอกว่ามดดำไม่กัด แต่จะสร้างความรำคาญให้กับเรามากกว่า แต่ถ้าเราวาดแค่ตัวเดียวอ่ะ ก็ไม่น่าจะเป็นไรหรอกเนอะ ได้เลย งั้นเรามาวาดมดดำกัน เย้
เอาเลยค่ะพี่มดดำ จัดการปลดล็อกหีบมหาสมบัติให้ได้เลยนะคะ เย้
เย้เย้เย้หีบเปิดออกแล้ว
ขอบคุณพี่มดดำมากเลยนะคะ
งั้นเราเปิดกันเลยนะ
อะไรกัน มีแค่กระดาษแผ่นเดียวเองหรอ หรือจะเป็นลายแทงค้นหาสมบัติ เปิดเลยนะโม เปิดเลย
มีข้อความเขียนอยู่ด้วย ยาวจังอะพี่เพนนี่ช่วยอ่านหน่อยสิครับ สวัสดีค่ะพี่นางฟ้า อีก2 วันก็จะเป็นวันเกิดครบ7 ขวบของหนูอะค่ะ ตั้งแต่เกิดมาหนูยังไม่เคยได้เป่าเค้กวันเกิดเลยสักครั้ง หนูอยากรู้ว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงอะรสชาติของเค้กก็จะอร่อยไหมนะ พี่นางฟ้าพอจะเสกเค้กวันเกิด ให้เป็นของขวัญหนูในปีนี้ได้ไหมอะคะ หนูจะมารอที่นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ ลงชื่อหนูนา ที่แท้ก็เป็นหีบขอพรนางฟ้า จากพี่หนูนานี่เอง ดูจากวันที่ก็วันพรุ่งนี้แล้วนี่ วันเกิดพี่หนูนาน่ะ
นะโม หรือเราจะไปขอให้คุณยายทำเค้กวันเกิดให้พี่หนูนากันดีไหมจ๊ะ
ก็ดีนะ พี่เพนนี่ว่าไงครับ ดีเลย ถ้าเราให้ในสิ่งที่ดี ในสิ่งที่ให้แล้วสบายใจอ่ะ ก็จะทำให้มีความสุขทั้งผู้ให้และก็ผู้รับ ถือเป็นน้ำใจที่เพื่อนมนุษย์ควรมีต่อกันเลยนะ เดี๋ยวนโมจะเขียนแผนที่ให้พี่หนูนาไว้ในหีบ จะได้ไปรับเค้กที่บ้านคุณยายในวันพรุ่งนี้ครับ
การให้เป็นน้ำใจที่เพื่อนมนุษย์ควรมีต่อกัน หากเราให้โดยความปรารถนาดี ให้ในสิ่งที่ดีๆ ตามกำลังของตัวเอง เพื่อให้ผู้รับได้รับประโยชน์ ก็จะทำให้เกิดความสุข ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะเด็กๆ
Amarin Tiwi.